สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงสบายดีกันนะคะ วันนี้ปาก็พาเพื่อนๆมาเข้าครัวเช่นเคยค่ะกับมิสเทเลอร์ และวันนี้ปาก็มีเมนูกับแกล้มมานำเสนอค่ะ นั่นก็คือยำถั่วพลูกุ้งสดนั่นเองค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับไข่ต้มค่ะ เราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ แล้วเราก็ไปลงมือทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ ตามปามาเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็มาลวกกุ้งกันเลยนะคะ ลวกกุ้งพอสะดุ้งค่ะ ลวกกุ้งแล้วก็เอาไปไปน็อกน้ำเย็นนะคะ ต่อมาเราก็เอา ถั่วพูมาลวกเลยนะคะ ถั่วพูที่นี่ก็ เนาะมันก็ไม่สดเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่ามันมันก็โอเคอยู่ สดมั่งไม่สดมั่งเนาะ แล้วก็นำถั่วพูมาลวกแล้วก็น็อกน้ำเย็นเหมือนเดิมค่ะ น้ำที่นี่น้ำในก๊อกจะเย็นมากเลยนะคะเพื่อนๆ โดยโดยโดยที่ไม่ต้องแบบใช้น้ำแข็งเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันจะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ นะคะ จากนั้นเราก็มาลวนหมูกันเลยค่ะ มาใส่หมูด้วยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ส่วนผสมทุกอย่างก็พร้อมแล้วนะคะ เราก็มาลงมือยำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ใส่ น้ำพริกเผาลงไปเลยนะคะ คือปลาจะกะกะเอานะคะ อันนี้ปลาใส่ประมาณ สอง สองช้อนโต๊ะสามช้อนโต๊ะประมาณนี้ค่ะ ตามด้วยน้ำปลาเลยค่ะ เราก็จะมิกซ์ส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ตาลลงไปค่ะ ปลาไม่มีตาลน้ำตาลปี๊บนะคะ ปลาใส่น้ำตาลทรายค่ะ น้ำมะนาวค่ะ อันนี้นมข้นสดนะคะ ปลาไม่ใส่กะทินะคะ ปลาใส่นมข้นสดแทนค่ะ เป็น single cream ค่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นรสดีค่ะ รสดีหนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่กะทิก็ได้นะคะ แต่ปลาใส่เป็น double เอ่อ single cream ค่ะ single cream นมข้นจืดนั่นแหละค่ะพูดง่ายๆค่ะ ส่วนผสมน่าจะมีเท่านี้นะคะ ด้วยหมูเลยค่ะ หมูสับ แล้วก็ ถั่วพูลวกนะคะ ลวกและน็อกน้ำเย็นค่ะ กุ้งค่ะ กุ้งลวกน้ำเย็นเหมือนเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ อืม น่าทานมากค่ะ ใครชอบเผ็ดก็เติมพริกได้นะคะ หรือเราจะเอาพริกไปโขลกกับกระเทียมได้ค่ะ แต่ปาชอบแบบนี้ค่ะ ปาไม่มีปาไม่ใส่พริกสดนะคะ ปาจะใส่เป็น พริกหวานแทน แล้วก็ หอมซอยค่ะ ตามด้วย ถั่วลิสงเลยค่ะ อันนี้ใส่ตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็มิกซ์ส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ยำถั่วพูของเรา สีสันน่าทานมากค่ะ ค่ะ เราก็ไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็มาจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ น่าทานมากๆค่ะ ยำถั่วพูกุ้งสด ก็ไข่มาวางเลย กินกับไข่ต้ม <laughs> ปาจับมาอย่างนี้เลย นี่ค่ะ ค่ะ ยำถั่วพูเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วแหละค่ะ ไปทานกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ปาก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะคะ พบกับ Supranee Taylor ใหม่ คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกการเยี่ยมชมค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย